สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมนี่ครับ น้องสงกรานต์นะครับ ผมรายงานตัวตอนเช้าเลยนะครับนี่ครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนี่ครับ น้องสงกรานต์ สวัสดีครับเร็ว ครับ ครับ สงกรานต์ครับรอเร็ว ครับเสียง หือ นี่ครับ เมื่อกี้มีพี่ๆควานนะครับ อยู่ด้วยกันหลายๆท่านนะครับ ก็ได้มาหยอกล้อเล่นกับน้องสงกรานต์นะครับถ่ายไม่ทันนะครับ นำคลิปตอนเช้านะครับ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันเช่นเคยนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศตอนเช้ารายงานตัวกับน้องสงกรานต์นะครับผม เดี๋ยวไปดูแม่กำแพงกันบ้างครับ กำแพง จ้าสวยเร็ว จ้าสวยเร็ว เสียง เสียงเร็วเสียง นี่นะครับ แม่กำแพงคนสวยนะครับ มุมนี้มันเป็นมุมแคบนะครับ เอฟ ซี ครับเข้าไปถ่ายนะครับแม่กำแพงได้ไม่ชัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่า โซ่แม่กำแพงยาวนะครับผมนี่ครับ นี่ครับก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ไม่ได้เห็นคนไม่ได้ไม่ลงคลิปนานแล้วนะครับ ไม่ลงคลิปหลายคลิปแล้วนะครับนี่ครับดูเนื้อตัวครับ สวยเป็นอย่างยิ่งครับ แม่คำแพง คำแพงคนสวยนี่ครับ นี่เป็นหนึ่งเชือกนะครับพ่อพายจอนนี่นะครับผมนี่ครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับผมนี่ครับ เกลี้ยงเกลาเลยนะครับผม พ่อพายจอนนี่ของเรานะครับ เดี๋ยวควาญเบนซ์จะพา เอฟ ซี นะครับ ไปรับชมอ่าด้านนอกนะครับ ว่าอ่าถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับ ทีมงานช่างได้ฉาบปูนฉาบคลองน้ำถึงไหนแล้วนะครับ นี่ครับพ่อพายก้านกล้วยครับ ขึ้นมาเยี่ยมครับพ่อพายก้านกล้วยขึ้นมาหาพ่อพายก้านกล้วยครับ ครับผมจำได้นะครับนี่ครับ เสียงหวานเสียงเสียง เอ้ยกล้วยกล้วยนะครับเนี่ย หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ พ่อพายก้านกล้วยนะครับ นี่ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้ เห็น ควาญเบนซ์กับพี่สมบัตินะครับ ครับผมก้านกล้วย เสียงหวาน ครับผมนี่ครับ มารายงานตัวนะครับผมเอาครับรอ เสียงหวานก่อน ครับมาหาเราเด้อมาหาเราเด้อวันนี้มาหาเราเด้อ นี่นะครับพ่อพายก้านกล้วยนะครับ มาให้ เอฟ ซี นะครับ ได้รับชมกันเช่นเคยนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม นี่หลังจากอาการตกมันนะครับ หายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ ดูเนื้อดูตัวครับคอกสะอาดนะครับเกลี้ยงเกลานะครับผมเนี่ยครับ การกล้วย ก็ได้เห็นทาง พ่อพายดอยพ่อพายจอนนี่พ่อพายการกล้วยน้องสงกรานต์แม่คำแพงไปแล้วนะครับเดี๋ยวควาญเบนซ์จะพา เอฟ ซี นะครับไปรับชมอ่าด้านนอกกันนะครับว่าอ่า ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ นี่เลยนะครับผมความคืบหน้านะครับที่จะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนี่ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเสร็จหมดแล้วนะครับแบบนี้ครับ นี่นะครับ ฉาบเสร็จแล้วนะครับจะพาไปชมอีกหนึ่งฝั่งกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ความคืบหน้ามาถึงนะครับ อ่าฉาบนะครับรอบนอกแล้วนะครับนี่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกว้างมากๆเลยนะครับทั้งกว้างทั้งใหญ่นะครับฝั่งโน้นจะเป็นอ่าฉาบทั้งสองข้างนะครับจะพา เอฟ ซี ไปรับชมกันนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับฉาบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับก็เดี๋ยว อ่ารอดูต่อไปนะครับว่า จะทำยังไงนะครับนี่ครับ ทีมงานคุณภาพนะครับทีมงานของช่างไทยนะครับ กับหัวหน้าช่างหลายๆท่านเลยนะครับผม นี่ครับจะพาไปดูนะครับว่า ความคืบหน้านะครับของ การทำงานนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับดูครับความคืบหน้านะครับ กว้างมากๆเลยนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ครับครับ
บ่บ่ได้ไปตลาดไอ้
กว้างใหญ่ไพศาลนะครับกว้างใหญ่มากๆเลยนะครับเป็น
ตลาดอีกตลาดของตลาดทหารแล้ว
ที่อ่าสามารถรองรับ ครับแขกที่เข้ามารับชมได้นะครับผม
อุ้ยสดยายเพิ่มมาได้สดหวิ
นี่นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับกว้างนะครับผมนี่ครับ นะครับเตรียมตัวนะครับรองรับอ่าช้างนะครับที่จะเอามาอยู่ได้แล้วนะครับแม่กำแพงนะครับต้องเป็นแม่กำแพงหรือพ่อพายด้อยนะครับพ่อพายก้านกล้วยนะครับพ่อพายเจนนี่นะครับหรือน้องสงกรานต์นะครับ นะครับอีกไม่นานนะครับผมจะได้อ่ามาอยู่แล้วนะครับนี่ครับ นี่คือการทำงานนะครับผม
เออถ้าเอาขอนไม้มาหั่นที่อาศัยว่าย่างแค่นี้ล่ะนะแม่น
นี่ครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางควาญเบนซ์คนเลี้ยงช้างด้วยครับผม นี่ครับมีคลิปอะไรใหม่ๆควาญเบนซ์ก็จะมาลงให้ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกันเช่นเคยนะครับแบบ สถานที่ ใหม่ๆสวยๆนะครับผม นี่เลยนะครับ ความสวยงามนะครับเนี่ย น้ำนะครับก็จะมีการอ่า น้ำอ่ามีการปรับน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับอยู่ใน อ่าคลองนะครับมีการบำบัดน้ำเปลี่ยนน้ำนะครับให้ช้างได้ดื่มกินหรือว่าให้ทาง อ่าพ่อพายนะครับได้ มี การเล่นน้ำหรืออาบน้ำนะครับในตัวได้เลยนะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมอบมาให้กับทางควาญเบนซ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับอ่า ทุก การ มอบหรือว่าเป็นสปอนเซอร์นะครับเราสามารถ ติดต่อทางท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขได้เลยนะครับผม นี่ครับ หลายๆท่านนะครับ ก็ถามหาพ่อสกลนะครับ เอฟ ซี ถามหาพ่อสกลครับพ่อสกลครับ สวัสดีครับ โอ้นะครับพ่อสกลครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ถามหานะครับ ผมขวัญใจของประชาชนนะครับผม ครับ
โอ้ทำหาถูกเวลาด้วย
ถามหาพ่อสกลนะครับ ผมนี่ครับพ่อสกลนะครับ เป็น หัวหน้าช่างอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ ทำงานนะครับ อย่างมีคุณภาพเลยนะครับ นี่คุณพ่อกองนะครับ ผมนี่ครับ
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ครับผมมีไม่ชัดเข้าไปใกล้
นี่ครับ นี่นะครับผม เอฟ ซี ครับดูครับภาพนี้สวยจริงๆครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับมุมนี้ครับมองทะลุไปถึงอ่าสอง สองอ่าโรงเรือนเลยนะครับนู่นครับ อีกโรงเรือนหนึ่งนู่นนะครับไกลๆครับเห็นไหมครับ นู่นนะครับ นี่นะครับ นำคลิปและบรรยากาศนะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงเลยช่วงนี้นะครับ ไม่ได้อัพลงเลยนะครับผมนี่ครับ นี่การทำงานดูครับ กว้างมากๆใหญ่มากๆเลยนะครับ การทำการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ สุดยอดครับผม เอฟ ซี ครับ ของท่านประธานท่านธนบดีพรหมสุขนะครับ ท่านได้ มองเห็นความสบายนะครับ ความเป็นอิสระของช้างนะครับ ก็ปล่อย ให้เป็นอิสระเลยนะครับ ส่วนช้างกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แห่งใหม่นะครับ ที่ มหาสารคามนะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับผมนี่ครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวครับ เราติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ว่าควาญเบนซ์จะทำคลิปอะไรให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม คลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ขอลา เอฟ ซี นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ และ คำพูดใดวาจาใดที่ควาญเบนซ์พูดไปนะครับ ไม่เพราะไม่ไพเราะไม่เหมาะสมนะครับ ก็ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับผม ขอลา เอฟ ซี นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กับภาพบรรยากาศสวยๆครับ
พอดีไปเลย ไปเลยไปเอาม้วนเหล็กมาให้เลยม้วนลวดมาให้เลยไป เกี่ยวไปเกี่ยวไปเอา มา